เรื่องที่สามแหละ
เรื่องที่สามป่ะจริงๆเรา
ใช่ ไม่ค่อยได้เจอ
เหมือนจะเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ
ใช่
แต่ออฟกันเขาไปเรื่องที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่ออฟกันเขา
8 แล้ว
8แล้ว
ใช่
เหมือนเขาเป็น feel ประเพณีอ่ะเหมือนแบบต้องมีทุกปีอ่ะ
แล้วเรานี่คืออะไรจับฉลากได้
ของเราเป็นนี่ไงก็เหมือนกุมภา29อ่ะ
ปีมาครั้ง
มีก็เลย
ใช่
มันก็เลยจะต้อง special ไง
เรื่องที่สามแหละ
เรื่องที่สามป่ะจริงๆเรา
ใช่ ไม่ค่อยได้เจอ
เหมือนจะเยอะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะ
แต่ออฟกันเขาไปเรื่องที่เท่าไหร่แล้ว
ใช่
ใช่ออฟกันเขา
8 แล้ว
8แล้ว
ใช่
เหมือนเขาเป็น feel ประเพณีอ่ะเหมือนแบบต้องมีทุกปีอ่ะ
แล้วเรานี่คืออะไรจับฉลากได้
ของเราเป็นนี่ไงก็เหมือนกุมภา29อ่ะ
จับฉลากได้ ปีมาครั้ง
มีก็เลยมันก็เลยจะต้อง
ใช่
special ไง
อีกรอบหนึ่งก็ตอน40นู่นนะ
เรื่องเก่าเป็นยังไงบ้างมันไปถึงไหนแล้ว
เรื่องเก่าตอนนี้ก็ถ่ายได้มากกว่า 60%แล้วครับ
หมายถึงเรื่องนี้หรือว่า Dark Blue Kiss เรื่องเก่าขนาด
ไม่ใช่ Cherry Magic
เรื่องที่ญี่ปุ่นน่ะ
Cherry Magic
Cherry Magic Cherry Magic จนตอนนี้เขามีญี่ปุ่นใหม่แล้วเมื่อกี้เห็นไหมเอิร์ธมิก
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ใช่เขามีญี่ปุ่นใหม่แล้ว
เราด้วยเราเหรอหรือว่าของ
แล้วของเราเอิร์ธมิกเอิร์ธมิกเอิร์ธมิกใช่
คนอื่น อ๋อ แล้วของเราคือถ่ายไปตรวจไปหรือว่ายังไง
คือของเราถ่ายไปตรวจไปด้วยใช่ครับ แล้วก็
ไม่ต้องให้แบบเหมือนทุกคนนะ
มันต้องส่งไปทางอ๋อ
ใช่หมายถึงว่าที่
ใช่
หมายถึงว่ามันช้านิดนึงเพราะว่าพอทำงานกับญี่ปุ่นอ่ะมันจะต้องมีความแบบ ถ่ายปุ๊บแล้วก็มีความแบบครูใช่ใช่เพราะว่าเรามีเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็เราไม่ได้ตัดสินใจทั้งหมดคนเดียวเราก็ต้องมีทางญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำงานการทำงานมีหลายขั้นตอนนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
กระบวนการเยอะขนาดไหนถึงทำให้งานดูมันช้ามาก
คือจริงๆมัน
ไม่เยอะ
จมน้ำตายแล้วกู <laughs> ไม่ได้เยอะมากครับ แต่ว่ามันคือบางทีมันมีคือจากการที่เราแบบแปลภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีแบบ lost translation บางอย่างหายไปทำให้แบบเข้าใจกันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แล้วเรื่องบริบทด้วยไงว่าสมมตินะเอาทำแบบนี้ญี่ปุ่นแบบปกติแต่ว่าพอมาทำแบบนี้ใน่ไทยอาจจะดูแปลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช ไม่ใช่ คือบางทีคือกับการ
แล้วด้วยนักแสดงแปลกเราด้วยไง นักแสดงพอแปลกแล้วมันก็ยิ่งแปลกไปกันใหญ่อ่ะก็เลยเข้าใจปะ
ใช่ด้วย คุยกันคนละทางสัมภาษณ์คนละกล้อง
แป๊บนึงพูดอะไรกันวะ
สัมภาษณ์คนละกล้อง
พูดอะไรกันวะ
ไอ้ใช่บริบทสำคัญเพราะว่าบางทีเราทำในรูปแบบของไทยแล้วทางญี่ปุ่นเขาจะเหมือนแบบเอ้ยอันนี้แบบทางญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
ใช่ อ่า
เพราะว่า บริบทของเขาไม่ใช่อย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ต้องอธิบายไป
ไม่งั้นพี่ถามเวลาการถ่ายมันถ่ายเรียงมาเลยหรือว่าถ่ายข้ามเหมือนซีรีส์
ถ่ายข้ามเหมือนทั่วไปครับใช่
ข้ามไปข้ามใช่ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเวลาถ่ายมันต้องให้ฉากเหมือนในมังงะในเรื่องนั้นเลยใช่ไหม
คือมังงะคือเราอ่ะรีเมคมาจากมังงะที่เป็นตัวการ์ตูนไม่ใช่ทางซีรีส์นะครับใช่แต่ถ้าเกิดทางการ์ตูนอ่ะคือเราค่อนข้างจะต้องแบบเอามาที่แบบเป็นตอนที่ค่อนข้างจะเหมือนเลยครับ
ใช่ ใช่อันนี้ ก็คือง่ายๆคือเราต้อง adapt มาจากมังงะห้าม
ห้ามแบบห้ามมาไปดูจากซีรีส์มันซ้อน
ทำมาจากซีรีส์ใช่เพราะว่าซีรีส์ของทางญี่ปุ่นเขาก็ adapt มาจากมังงะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถไปก๊อปเขาได้เราก็ต้อง
ใช
adapt จากมังงะมาอีกทีเหมือนกัน
่ ใช่
และซีนอ่ะมันต้องเป็นเป๊ะขนาดนั้นมั้ย
ใช่ ผมว่าก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าความยากและความละเอียดก็คืออยู่ตรงนี้แหละว่าเราจะทำไงให้แบบมันออกมาแล้วมันดูเกิดขึ้นจริงได้มันไม่คือ
จริงๆค่อนข้างเป๊ะนะ
อ่า
เพราะบางอย่างในมังงะกับใน
อ่า
มันก็
ชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับใช่
เป็นความการ์ตูนอะเนาะ
เราทำได้มาสีหน้ามังงะการ์ตูนอ่ะเตพี่ว่าเตทำได้คาดหวังนะ
คาดหวังเลยเหรอ
ผมเป็นคน expression น้อยก็เลยอาจจะยากนิดนึง
แต่หน้ารอยย่นลึบเลย
มันจะได้แบบความ
ไม่หมายถึงว่าตัวฉันเอง
อ่า
ฉัน
แล้วมันจะถึงอรรถรสความเป็นไทยไหมหนู
อะไรนะครับ
มันจะได้แบบเอ้ยแล้วแฟนไทยดูแล้วมันจะยังไง เออ
ในดูแล้วก็มีความสุขอะ
ไม่บอกว่ามันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งอีกกลิ่น่อายหนึ่งเป็นกลิ่นอายแบบไทยๆอะไรเงี้ย
ใช
แล้วอย่างเวลาเล่นไปแล้วทางญี่ปุ่นเขาว่ายังไงบ้าง
ใช่
feedback กลับมาว่า60%ที่ถ่ายไป
เขายังไม่ตอบไลน์เลย
ดูดีมากเอ้า
ผู้เล่นหมายถึงเราไม่รู้ไงคืออันนี้ก็จะเป็น process
เป็นของเบื้องหลังนะเบื้องหลังใช่
ของเบื้องหลังแล้วเราก็ตอนนี้เรามีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวอะไรเงี้ยใช่
ใช่
แต่ปีคงได้ดูปีหน้าแน่นอน
คงได้ดูเพราะว่าปีนี้
ปีนี้ได้ดู
ปีนี้เหรอทันเหรอ
เขาบอกปีนี้
ปีนี้ได้
ทัน
หมายถึง
ดู
ใช่ไหม
trailer ได้ดูปีนี้แล้ว
ไปดูไปแล้วด้วยสิงหา
ใช่ดูไปแล้วซีรีส์ผมว่าได้ดูปีนี้เหมือนกันใช่
อ่า
คือ
อันนั้นเรื่องต่อไปที่
แล้วก็เรื่องต่อไป
เรื่องต่อไป
เปิดไป
บ้านหลอน
เพิ่ง
on sale
ไม่อย่าเพิ่งไปแป๊บนึง
เออ
ผมจะบอกนี่ผมเพิ่งคิดออกได้ว่า
ว่า
มันจะมีความที่แบบเซอร์ไพรส์ขึ้นมามากกว่าเดิมเพราะว่าของทางญี่ปุ่นอ่ะเขาทำตอนที่แบบทำซีรีส์ตอนที่มีมังงะแค่6ตอน
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ยมังงะไปเป็น12เล่มแล้ว
เออ
ฉะนั้นของไทยจะทำตั้งแต่1 ถึง 12
ก็จะมีเนื้อหามากกว่า
อ๋อเนื้อใช่ของเราก็จะมีเนื้อหายาวใช่
ใช่ get ไหม get ไหม ฉะนั้นคนที่เคยดูของทางญี่ปุ่นมาแล้วมันจะดูได้แค่6ตอนแต่ถ้าเกิดมาดูของทางไทยจะดู
อืม
มีเรื่องราวมากกว่า
ได้ยาวถึง 12
สองตอน
ความจริงมากกว่า
ใช
แล้วตอ่นนี้เขาถ่าย
แต่ว่าถ้าใครอยากดูทางญี่ปุ่นให้เท่าเราก็คือสามารถดู2รอบก็จะเป็น12ตอนเท่ากัน
แล้วตอนนี้เขาถ่ายไปกี่ตอนแล้ว
ถ่ายถึงตอนไหนของเขา
ตอนนี้เหรอถึง
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวดูแบบก็คือถ่ายไปแบบกระโดดกระโดดมามันก็ไม่รู้หรอกว่ากี่ตอนแต่จริงๆมันคือ 60% มันเกินครึ่งทางมาแล้ว
แต่ก็เกินครึ่งทางแล้ว
โอเคใช่ปะ
ใช่ เกินแล้วเกินแล้ว
อ่ะต่อไปบ้านหลอน on sale ค่ะเมื่อกี้
เรื่องต่อไป
บ้านหลอน
ครับบ้านหลอน on sale ครับทำไมอยากรู้อะไรนะ
อ่ะ
ไอ้
เป็นยังไงเรื่องนี้แบบ
ความวัวยังไม่ทันหาย
ความเหนียวก็เข้ามาแทรก
อ่า
เหมือนทุกคนกรีดการแล้วที่แบบเปิดตัวมาเตรียมเรา
อ่ะ ผมว่าเรื่องนี้ เป็นการเล่นซีรีส์แนวเนี้ยครั้งแรกของพวกเราที่แบบรวมกัน4คนเป็น4คนที่รู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วแล้วมาเล่นเป็นกลุ่มก้อนที่ต้องมีความสัมพันธ์แบบ
ใช่
รักกันบ้างตีกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มี mission เดียวกันเป้าหมายเดียวกันแต่แต่ละคนเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรเดีย
ไม่มีไม่
เป็นคนที่ต่างกันมากแต่ต้องมี
อืม
mission เดียวกันก็คือเป็นปราบผีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความแบบวายป่วงเกิดขึ้นในทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในซีรีส์อะไรเงี้ยซึ่งมันสนุกมากวันนั้นไปถ่าย
ใช่
trailer ก็ยังก็แบบ
คือ
คุยเล่นกันแบบสนุกสนุกมากแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าสนใจด้วยผมว่า
mood and tone มันก็จะออกมาเป็นแบบมี comedy มีดราม่าแล้วก็มี haunting มารวมกัน3อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบมันทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไร มันดูน่าสนใจดูน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ comedy เราถนัดกันอยู่แล้วนะคะ
คือที่ผมบอกในเวทีคือหมายถึงว่าศาสตร์ของการเล่น comedy กับ comedy ชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยในชีวิตจริงเราไม่ตั้งใจให้เกิดไงแต่พอเราตั้งใจให้เกิดในหนังมันจะยากเพราะมันแบบมันจะอีกแบบนึงอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่คือเตกับแจนจะเข้าใจสิ่งนี้คือแจนก็เป็นคนที่ชีวิตมีจังหวะ comedy เยอะแต่พอไปเล่นจริงอ่ะคนอย่างเราจะเครียดเข้าใจไหมครับ
คนอย่างเรา
คนอย่างเรามันจะเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยาก
เข้าใจไหมฮะ
แต่อย่างนี้
comedy จะเครียด
อ๋อ
ใช่แต่ผมว่าอย่างคนอย่างนิวอ่ะ
คนนี้แบบ
อยู่ในซีรีส์ comedy ก็จะง่ายเพราะ เขาจะมีจังหวะของเขาซึ่งในชีวิตจริงอาจจะแปลกๆแต่ว่าใน
คนอย่าง
comedy อาจจะปกติ
อ่ะ
อันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
แต่ว่าอย่างเตกับแจนเนี่ยพอไปเข้าไปในซีรีส์ปุ๊บมันจะเหมือนเราจะพอตั้งใจกัน
เกรงเกรงเกรง
เราจริงเราจะเกรงใช่ ไม่มันไม่เหมือนผมไม่เหมือนกันมันยากเพราะผมเป็นคนที่เหมือนแบบเห็นอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราเป็นคนค่อนข้างเครียดนะนิวจะรู้เหมือนเราเป็นคน
ใช่คือจริงๆแล้วจังหวะธรรมชาติมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติไงแต่ว่าพอ
แต่ว่าพอให้ไปตั้งบังคับให้ทำเนี่ยมันจะไม่มี
แต่พอไปทำจริงๆแล้วมันบางทีมัน่ยากที่จะ
ใช
อ๋อคืออยู่ต่อหน้ากล้องแล้วมันจะ
หาจังหวะ
มันจะไม่เหมือนกัน
รู้สึกว่าความเกรง
ใช่จะมีความแบบ
ใช่
อะไรบางอย่างนิดนึง
อ่า
แต่ว่าเนี่ยเขาจะผมว่าเขาจะได้ถ้าในซีรีส์เขาจะแบบ
ฝาก กดดันกูแล้ว
ไม่ใช่เหมือนด่าอยู่หรือเปล่าวะ
ได้
แต่ก็
คิดอยู่
ชื่นชมชื่นชมว่าเล่น
แต่ก็ชื่นชมแหละ
ชื่นชมอยู่กับ
ได้เล่นดี
ใช่ไหม
มานานในฉีดยาขอบคุณคุณหมอด้วย
เล่นดีเล่นดี
นอกจาก comedy แล้วมันมีเรื่องราวอื่นๆเข้ามาอยู่ไหม
ก็เนี่ยครับมันมีเรื่องของแบบ comedy แล้วก็มีความสัมพันธ์ของในครอบครัวเพราะอย่างเตกับแจเล่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ใช่ก็จะมีเป็นพี่น้องที่แบบเหลือกันสองคนนะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เหลือสองคนก็เราอยู่กันสองคนแล้วก็จะมีความแบบ
จบแล้วเนี่ยเรื่องอ่ะ
มันมีความพึ่งพากันบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนสองคนนี้มุกกับนิวเขาจะมีความสัมพันธ์กัน
ผมว่า คือเรื่องนี้เหมือนดำเนินด้วยคำว่าบ้านเลยครับเพราะว่าแต่ละคนคือบ้านคือจุดหลักสำคัญแล้วก็ทั้งของตัวละครด้วยแล้วก็ของทุกคนในชีวิตด้วยผมว่าทุกคนคงแบบ
อืม ใช่ ใช่
ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
คือเรื่อง
ใช่
อันนี้เหมือนกันใช่
ราวภายในบ้าน
ใช่
ครับ
that's why เขาชื่อโฮมในเรื่อง
ผมชื่อโฮมส่วนคนนี้ชื่อพีซก็คือแบบความสงบสุข
ส่วนผมชื่อพีชเพราะว่าเหมือนตอนแรกชื่อในโปรเจกต์แรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ peaceful properties
ใช่
ใช่ก็เลยเป็นพีชผมชื่อพีชแล้วนี่ชื่อโฮมอะไรเงี้ย
อืมไอครับ
อะไรครับ
ขายบ้าน
ขายบ้านขายบ้าน
ขายบ้านด้วยใช่ซึ่ง
peaceful properties
ครับ
อ่ะ ให้ฝาก
ครับผมก็ฝาก Instagram นะครับตะวัน underscore
ไม่ใช่ของ
อ๋อไม่อ๋อเป็นอ๋อยังไม่
เตนิวเอาฝากแล้วซีรีส์
เจนี่อ่ะ ครับผมฝาก
แต่แกเธอไม่ต้องฝากแล้ว
ไม่ฝากโอเค
NEWWIEE นะ
ฝากCherry Magic ครับกำลังใกล้จะ on แล้วภายในปีนี้นะครับ ได้ดูกันแน่นอน
ครับ
แล้วก็ฝากซีรีส์บ้านหลอน on Sale ด้วยนะครับก็ถ่าย
ครับ
Cherry Magic จบเมื่อไหร่ เดี๋ยวรีบถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูปีหน้าแน่นอนครับ
ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆด้วยที่เตก็มีออกมาเรื่อยๆนิวก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม ฝากด้วยนะครับGMMTV Starlympic ได้ดูกันปลายปีนี้แน่นอน ใช่ก็เป็นมา
ไม่ใช่ได้ดูกันปลายปีนี้แน่นอน
ได้
23 ธันวาคือเราจัด
ได้ลงสนามไปปีนี้
ลงสนามปลายปีนี้ร่วมแข่ง
ลงสนามปลายปีนี้แล้วมันมีทั้งรูปแบบไลฟ์ด้วยไงมีแล้วก็แบบในสนามจริงลงสนามจริงด้วย
อ่า
ซึ่งก็เป็นมหกรรมการแข่งกีฬาจริงจังครั้งแรกของ GMMTV เพราะปกติอะที่เราจัดมาหลายๆปีอะมันเป็น feel เหมือนแบบแข่งกีฬาขำๆแต่ครั้งนี้เป็นการแข่งกีฬาแบบจริงจัง
อ่า อันนี้มี half time show ด้วยอ่า
อ่ะไม่งั้นเอา part ของพี่นิวก่อนเห็นเมื่อกี้ teaser ก็แบบว่าโชว์แบบว่ากล้าม
ของนิวเป็นของนิวเล่นบาสเกตบอลครับก็ของผมเป็นนักเล่นบาสครับอยู่ในทีมบาสทีมบาสของผมก็จะมีผมอยู่สีดำครับเป็นอะไรอะไร
กล้ามเรามาเป็น
Shadow Eagle ครับผม ใช่ก็เล่นบาสก็จะมีนีโอซึ่งเป็นนักบาสทีมชาติอยู่แล้ว
โอ้
เออใช่ใช่เราโชคดีเรามีนิว
อ่า ได้เปรียบก็คือมีจอร์จเวอาอีกหนึ่งคน
เออ
ชนะเลย
อันนี้คือขายบ้านหรือขายกล้าม
สบายละ
เอ้ยหรือจอร์จเวอาอยู่อีกทีมวะ
เอ้า เฮ้ยสคริปต์หน่อยว่า
เจ้าย่าอยู่ทีมเราใช่เจ้าย่าอยู่ทีมเรา
ทีมเราคือเราคือสีอะไร
สีดำ Shadow Eagle
อ๋อ Shadow Eagle จอร์จอยู่ทีมผมปะ
ใช่
เตเตเล่นบาสด้วยป่ะ
ใช่
ไม่
ผม
เล่นแบดเอาพี่นิวก่อนเลยพี่นิวมีความพร้อมยังไงบ้างกับตรงนี้
ผมเล่นแบดใช่ครับ
คือผมอาจจะคือแต่ละคนที่เล่นอยู่ในทีมอะคือจะตัวค่อนข้างสูงใหญ่ ผมจะเน้นแบบไปสายทาง shooting แล้วกัน ก็คือ
แต่เราก็มีความสามารถเรื่องนี้อยู่แล้ว
ฮะ
มีความสามารถด้านนี้
ใช่ก็
กดดันมากเลยนะมึง
อยู่แล้ว
ยืนดูวงนอก
เอาวงนอกยืนดูวงนอกคือนอกสนาม
อยู่วงนอก
อ่ะในส่วนของพี่เตก็คือตีแบด
นะคะ
ครับผม
คนเดียวเพราะ
เราต้องคู่กับใครไหม
ตีแบบคนเดียวไม่ได้เนอะต้องตีหลายๆคน
แต่เมื่อวานเราประกาศแล้วว่าให้เขาสามคนมาอยู่ด้วยกันเราจะอยู่คนเดียว
ประกาศก็ ไม่เคยประกาศอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> ไม่คือเอาจริงๆนะ
ในทวิตเตอร์
เราติด Twitter เหมือนกันนะเราอะ
อ๋อก็เป็นแอปพลิเคชัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเขา
X อ๋อ
X X X
อันเนี้ยน่ากลัวตรงที่คนอื่นเขามีดีกรีกันหมด มาร์คพาคินเนี่ยดีกรีเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติ
สกายเนี่ยก็เป็นพี่น้องลูกขนไก่
ซึ่งเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาถูก train มาโดยนักแบดทีมชาติเหมือนกัน คุณปอป้อเป็นคน train ให้
ใครถูก train มา
สกาย
สกายเหรอ
ใช่ แล้วก็ซีก็เป็นนักกีฬาเยาวชนเหมือนกัน
อ่า
แล้วคนที่เขียนสิ่งเนี้ยใน X เนี่ยพยายามจะหาดีกรีให้ดีกรีคือมีคนชวนไปตีแบด ไม่ต้องเขียนก็ได้ถ้าจะเขียนอย่างนี้มันดูแย่ คือข้ามฉันไปเลยคือเขียนดีกรี3คน แต่ว่าพอเขียนว่าเตตะวันดีกรีคนชวนตีแบดเยอะ ดีกรีอะไร
ก็คือ
เรา
ก็คือตีบ่อยเล่นบ่อย
ไม่แล้วประเด็นคือ
อาจจะ
คนชวนตีเยอะแต่ไม่ได้ไปด้วยประเด็นอ่ะ เนี่ยไลน์ของวินยังค้างอยู่เลยวินที่ทักมาสุดท้ายคือพี่เตตีแบดกันแต่ไม่ได้ตอบลืมตอบเพราะว่า
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ไปแต่ก่อนได้ไปบ่อย
เรามีความสามารถด้านนี้อยู่แล้วไหมคะตีแบด
เราหาวันไม่ได้
skill ตรงนี้เราได้เท่าไหร่ skill การตีแบดจับไม้แบดของเรา
เต็ม 10ได้เท่าไหร่เต็ม 10ได้เท่าไหร่
เต็มร้อยเต็มร้อยเท่าไหร่
ไม่ได้เยอะคือเราเป็นเอาอย่างนี้เราเป็น player ธรรมดาที่เล่นกับเพื่อน เราไม่ได้เป็น feel แบบเคยไปแข่งอะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่เรามีอาการปวดหลังร่วมกับคือข้อเท้าพลิกบ่อยอันนี้เรามีร่วมนะแล้วก็
ตีแบบรับส่งเฉยๆเอา
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นเพราะว่ามันจะ
ไม่เหมือนคนอื่น
ถ่วงเวลาได้ดี
ใช่
เวลามีอะไรเกิดขึ้นก็เราเอ้ยแล้วก็ฟาวไปนั่งข้าง
ใช่ และเด็กๆเป็นหอบหืดด้วย เนี่ยเราก็เลย
แล้วโตมาเป็นโควิดด้วย ก็คือแบบจุดเด่น
เราเลยพก
ตาจะไปแข่งแบดหรือจะไปเป็นอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่
จุดเด่นจุดเด่น
ตรงนี้เตได้แจ้งให้มาร์คได้ทราบหรือยังว่าเรามีภาระ ตรงนี้เยอะ
ว่ามามีภาระ
เอาจริงๆป่ะการจับทั้งหมดเนี่ยเรามารู้วันที่เหมือนเขาบอกเราเลยคือเหมือนแบบ เรามารู้เลยว่าต้องแข่งนะคือเราแบบไม่ได้เลือกคู่เลือกคนอะไรด้วย คือมันรู้ว่าเราต้องลงก็คือเฮ้ยแล้วสี่คนที่เรามีดีกรีแบบเนี้ย ทั้งสนามดูกันสี่คน เราไม่ได้มีตัวหารว่ามันเข้าใจว่าเราอยากให้
ไม่ได้มีตัวหารแบบเรา
คือ ทีมบาสยังมีทีมบาสหนึ่ง
ไม่มีตัวสำรอง
คือเล่นบาสอย่างเงี้ยคุณจะสะดุดล้มอะไรก็อาจคนอาจจะมองอันอื่นอยู่ก็ได้
ทีมยังมี 12 คน
มีอยู่สี่คน
แล้วก็ทุกคนต้องจับจ้อง
แล้วเนี่ยมีอาการเนี่ยที่บอกเขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบตอนนี้จะหาเวลาไปฝึกก็เนี่ยถ่ายซีรีส์กันไม่มีเวลาเลย
แล้วน้องมาร์คว่าไงบ้างคะต้องตีคู่กับเรา
แต่เรามี strategy ของเราแล้วครับ
ว่า
มี strategy เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน
เขาจะเล่นตลกแทนครับผม
เรากลัวเรามีกลัวอะไรฝั่งตรงข้ามบ้าง
ไม่เล่นแบด
อะไรนะครับ
คู่แข่งเรา
ไม่ได้กลัวฝั่งตัวเอง
กลัวอะไรกลัวมา
กลัวปวดหลัง
ไม่เอาจริง ไม่กลัวเลยเพราะว่าเอาจริงป่ะสองคนเตมาก็พูดไม่หยุดสกายกับซีก็เงียบมาก
จริง มึงสมควรจะแบ่งกันไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างนะแล้วก็ไปพูดคุยทำให้แบบ
คุยกันเอง
เอาให้ทางนู้นเขาคุยกันบ้าง
ใช่เพราะสกายกับซีเอาจริงพูดน้อยจริง
อ่ะ
กีฬาไง
จริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วเรามีความพร้อมไหมเตกับการลงสนามครั้งนี้หรือเราจะข้าม
อืม
part ไปโชว์เลยร้องเพลง
เราไปโชว์ปวดหลัง
เรามีโชว์ด้วยใช่ไหมเออมีโชว์ด้วย
มีโชว์ถึงแม้เราจะอยู่ที่มุมเล็กๆตรงนั้นก็แต่เราก็มี
ใช่ เราก็เลยคิดว่าหนึ่งเราโฟกัสที่โชว์ดีกว่า ใช่ อืม
อยากอีกทีวันไหน
วันที่ 23 ธันวาคมครับที่
ครับ ครับผม
Impact Arena ครับผมเมืองทองธานีครับได้เจอกันแน่นอนครับแล้วก็ใครที่มาไม่ได้ก็ ซื้อแบบออนไลน์ก็ได้ครับก็มีครับ
ครับผม